สวัสดีครับผม มาวันนี้ เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า จากหนังสือพุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มฆราวาสชั้นเลิศ แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่านหนังสือ ก็ไปหา
นามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณเข้ามารู้และทั้งหมดมีเพราะอวิชชาคือไม่รู้
วิทยุพุทธวจนะ ถ่ายทอดโดย พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโร เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง เป็นพุทธวจนะจาก พระพุทธโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าแท้ๆนะครับ หรือถ้าไม่มีทั้งสองอย่าง ก็ให้ กัลยาณมิตรเปิดไปที่ Facebook YouTube TikTok แล้วพิมพ์คำว่าพุทธวจนะ เราก็จะได้อ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า โดยไม่มีคำของสาวกภาษิสาวกแต่งเติมหรือแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับ หมวดธรรม ที่เราจะอ่านในวันนี้ การวางจิต เมื่อถูกกล่าวหา ภิกษุทั้งหลาย ทางแห่งถ้อยคำที่บุคคลอื่นจึงพึงกล่าวหาเธอ ห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่คือ หนึ่ง กล่าวโดยการหรือโดยมิใช่การ สอง กล่าวโดยเรื่องจริงหรือโดยเรื่องไม่จริง สาม กล่าวโดยอ่อนหวานหรือโดยหยาบคาย สี่ กล่าวด้วยเรื่องมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ห้า กล่าวด้วยมีจิตเมตตาหรือมีโทสะในภายใน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขากล่าวอยู่อย่างนั้นในกรณีนั้นๆ เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะ ในภายในอยู่จักมีจิตสหรคต คือมีราคะหรือความกำหนัด ด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่และจักมีจิตสระ สหรคตด้วยเมตตา อันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุด ทุกทิศทาง มีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ แล้วแลอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ถ้าโจรผู้คอยช่อง พึงเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของใคร ด้วยเลื่อยมีด้ามสองข้าง ผู้ใดมีจิตประทุษร้ายในโจรนั้น ผู้นั้นชื่อว่าไม่ทำตามคำสอนของเรา เพราะเหตุที่มี ใจประทุษร้ายต่อโจรนั้น ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนั้นเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักมี จักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในอยู่ จักมีจิตสหรคตด้วยเมตตาแผ่ไปยังบุคคลนั้นอยู่และจักมีจิตสหรคตด้วยเมตตาอันเป็นจิตไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีพยาบาท แผ่ไปสู่โลกถึงที่สุดทุกทิศทางมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ แล้วแลอยู่ดังนี้ภิกษุทั้งหลายเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล พุทธวจนะสาธุสาธุสาธุครับผม